อาหารเย็นให้ลุง เอ้า อาหารเย็นให้ลุง ตั้งได้บ่นี่ มันสิมาแอ่นไปหน้าแท้ บ่ได้ นี่ เออ โอ้ ผัดเปรี้ยวหวาน ราดลงไปเลย มีเห็ดด้วยนะ โอ้ เสร็จแล้ว เปรี้ยวหวานปลา ช่วงนี้เอใกล้สอบเนาะจ้า เอก็สิบ่ค่อยมีเวลาไปหาเพื่อนเนาะ เอขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อ จั่งใดถ้าสอบเสร็จแล้วเอจะฟ้าวไปหาเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ไปโดนๆแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า